าธุสาธุ เย่ยายมีตาจัน หลัก กิโลดวงวิญญาณให้โชคสาธุสาธุ
ตาจันตาแซ่เด้อ
ยกใครถวายเพิ่นแน่
ไอ้มือลูกหลานมาถวายตามคำบอกเลยเด้อ
สาธุสาธุ มาถวายเพิ่นตามคำบอกแล้ว
วันนี้ก็ให้ถูกจริงเหรอ
99ฟอง แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
เราได้99ใบครับ
ไม่ได้8ใบกับเส้นไข่ 99ฟองบนเอาไว้จังซี่ว่าถูก
ได้ 8ใบ โอ้บนไข่99ฟอง
ถ้าถูก5ใบก็สิบนไข่99ฟอง
99 ฟอง
พอดีออกมาก็มาซื้อมองนี่เลยเลขชุด
ได้ตั้ง8 ใบ
509ได้8ใบ
ได้8ใบเลยเอาไข่มาแก้บน
เกินความเป็นจริงเกินคาด
ขอ5ใบแต่ได้8ใบ
อ๋อ
กับตาจัน
บนตะเซตะจันยายมีเนาะ
จ้า
แกใหญ่จังหวัด
จ้า
8ใบ
สุรินทร์
ขอ 5ใบแต่ได้ 8 ใบ
ฮะ ขอหาใบแต่ได้ 8ใบ
จ้า
งวดนี้จะเอาสัก10ใบเนาะ
10ใบ
อ๋อ
จับปิงปอง
จับเดี๋ยวปิงปอง
ใน509
อ๋อ
พอดีออกมาก็มีเลขชุด509นำ
509เลย
จ้าใบ
งวดนี้สิมาขอจับอีกบ่
ที่ขอจับอีกแล้วก็เอาที่บนไว้เนาะไข่99ฟองก็เลยเอามาเซ็นให้คืน
ให้เพิ่นขึ้น
จ้าที่บอกเพิ่นไว้ถ้าถูกหาใบก็ สิเอาไข่มาถวาย
ครับ
พอดีมันได้8ใบ
ได้8ใบเลยได้เลขชุดเลย 8 ใบเลย
แกแถมให้อีก3ใบอีกเด้อเนาะ
อ๋อก็แถมให้อีกสาธุสาธุ อ่ะ ขอให้รวยน้ำกันขอให้รวยด้วยกัน
เรา บนเอาไว้เด้อนี่ไข่99ฟองแถมให้อีก1ฟองให้เป็นร้อย
แถมอีก 1ฟองเป็น100ฟอง
จะขอตาสาไทย3โตแน่จัก10ใบ
อ๋องวดนี้ขอ10ใบเด้อคุณตา สาธุสาธุตาเซยายมีตาจัน
จ้า
คงเพิ่นคงสิได้รับหูแล้วล่ะเนาะ สิมาขอล้วงปิงปองเหมือนเดิม
มาขอลวงปิงปองคือเก่า
เดี๋ยวอธิษฐานเพิ่นก่อนเด้อ งวดนี้ สาธุสาธุ เซยายมีตาจัน หลัก กิโลดวงวิญญาณให้ป้า ที่อยู่บ้านแกเนาะ เพิ่นจะมาขอล้วงปิงปองอีก ล้วงเลยเหรอป้า
จ้า
ได้5ได้อีหยังนี่
ศูนย์บ่
0ได้0
อย่าว่าเก่าอีกได้ป่ะนี่
50อีหยังเนี่ยเดี๋ยวก่อน9
เก้าบ่
9ครับ
เก้าหรือหกหกหรือเก้า
5
9
เก้าบ่
9 9
มันเขาขีดไว้ข้างล่าง
โอ้เขาขีดอย่างงี้เนาะ
ครับ
แล้วได้เลขเก้าใด
เอาได้เลขเดิม
มันจะเป็นเลขเก่า
มาจับอันนี้
จับทางนู้นนั่นแหละเที่ยวที่แล้ว
มาจับทางนี้ไหม
ไม่เอาจับเที่ยวเดียว
5ไม่เอาจะเอาครั้งเดียว50
509แอน
อาจจะออก
509
0 905 509ไปก็ได้เนาะ
งวดที่แล้วก็จับมาอย่างงี้เหมือนกัน
950ก็ได้
งวดบ่
เด้อนี่ จ้ะยายจับทางนู้นเนาะ มา50แล้วก็9
ทั้งพุ่นขอจับ2โต้ไปบ่ต้องเอา3โต้หรอกทั้งพุ่น
บ่ต้องเอา 3
นี่ได้ละ509 อาจจะได้รางวัลมันไม่แน่
เนาะรางวัลอื่นก็ได้เนาะ
อาจจะได้รางวัลที่สองที่สามก็ได้
อืม จ้า
หลาย
อืมเอ๊ะสิเอาหัวหมูสักสองหัวมาเซ็นเลยที่นี่ <laughs> เอาหัวหมู
ทั้งพุ่นตัวใดพุ่น เอาหัวหมูเลยให้เบิ้งก็มาให้เบิ้งน้ำแน่เลขสองโต้ทั้งพุ่นจับสองโต้ เลขหยังครับ
62
เลข62
นั่นมา
62อ่ะเดี๋ยวผมขอ62กับ509เนี่ย ทั้งพี่ เดี๋ยวใส่เบิ้งสัดๆ0อะไรล่ะเก่า คือบสัตว์แท้
มันไม่ชัด
โอ้มีตัวสัตว์เลย นี่เก้า ให้ละเลขหาเลขหาผมเนี่ย509กับ62เนี่ย ให้ล่ะ
นี่บอเลขศูนย์ เลขยังนี่
9509เดี๋ยวเลขหาครับ นี่ เอามาอีกเอามาอีกตัวนั้นทั้งตัวนั้นตัวไหน62บ่
หนูหยิบ62ให้พี่เขา
เนี่ย
ทางนี้ก็มี
นี่5เอาได้แล้วนี่509นี่ เอามาอีก62เลข2โต้วะเธอนี่ นี่62เดี๋ยวเบิ่งดูก่อนเนอะ
มีบ้าง
ใส่ละ62 6 3 2หาย2ว่ามีว่าอยู่นี่ อ่ะ ไปเบิ่งก่อน ให้เราเลขหนึ่ง
ถ่ายยังถ้าไม่ถ่ายจะได้เขียนให้ชัด
เลขสอง เอาเขียนก่อนครับเดี๋ยวหาเลขสองก่อนหาเลขสองบ่พอ
แน่เนาะ หาเลขสองก่อนบ่มี
ไม่ได้เอาปิงปองมาใหม่
นี่62มี2คุณป้าที่เดินทางมาจากบ้านแกบ่
แก ใหญ่บ้านแกใหญ่
บ้าน แกใหญ่
จ้า
งวดที่เราได้
จังหวัดสุรินทร์
จ้า
8ใบบ่
จ้า
ได้8ใบ
ขอห้าได้แปด
นะครับคุณผู้ชม
ขอห้าได้แปด
ขอ5ได้8ใบ แต่งวดนี้ คุณป้าขอ10
ขอสามโต้สัก10 ใบนะงวดนี้
ขอ 3 ตัวจาก 10ใบ
ถ้าได้อีหลีสิเอาหัวหมูสองหัวใหญ่ๆมาเส้น
บ๊ายบายครั บโชคดีเด้อทั้งคุณ
เออได้แต่ดวงเดิมๆงวดที่แล้วก็จับทางนี้เออได้
นี่เขียนตัวนี้นำหน่อยครับ
ตัวนี้ป่ะ
ครับเลข2ตัว
อะไร
6 62
ไข่ก็เอามาถวายให้แล้ว
ใครก็มาถวายแล้ว
ปากผู้แล้ว
สาธุ
เก่าเอาตามกระแสเลย
ยกใครถวายเพิ่นแน่
ในมือลูกหลานมาถวายตามคำบอกเลยเด้อ
สาธุสาธุ มาถวายเพิ่นตามคำบอกแล้ว
วันนี้ก็ให้ถูกจริงเออ
99ฟอง
แถมอีกของเป็น100เลย
แถมอีกฟองหนึ่งเป็น100ฟอง นะครับ อ่ะเลขงวดนี้จับได้ตัวนี้แหละ ทีเด็ดทีเด็ด ทีเด็ดทีเด็ด
มาอีกก็แรกเดิมเนาะ
ฮะ
เป็นไปได้เสมอ
เป็นไปได้เป็นไปได้ใส่ ให้ซื้อแล้วบ่
ซื้อแล้ว 509ให้เราเบิ่งแหน่
ใส่เบิ้งให้ข่อยเบิ้งแน่
ให้เราเบิ่งแหน่509
ซื้อแล้ว ตัวใด509เลย
อืมมาอีก
มีคนหมันเคย
509เดี๋ยวถือไปนะ นี่รางวัลที่หนึ่ง12 ล้านครับ
อืม
งวดนี้สงสัยสิได้12 ล้านหรอคุณป้า
แม่นละวะเนาะ
ครับ เอา12 ล้านเลยงวดนี้บ่ต้องเอาหน่อยแล้ว
เอา 12 ล้านเลย
766 509
ถูกแน่นอนเลยเนาะ
ถูกแน่นอนถูกแน่นอน
<laughs> ถูกแน่นอน
คนเคยได้จะได้ก็ได้แหละได้อีกได้แล้วได้อีกละ งวดนี้ได้เลข62บ่เอาบ่62
คุณแม่นี่คนเคยมาน้ำกัน
นี่ครับมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่นะครับเลข509เลข2โต้ก็คือ62 62นะครับ ชัดเจนเนาะ ให้ FC ได้ดูกันนะครับดูกันชัดๆดูกันชัดๆ509กับ62สำหรับคุณป้าบ้านแกนะครับ สำหรับคุณป้าบ้านแกนะครับงวดที่แล้วได้มา8ใบนะครับงวดนี้ ก็ได้มา10งวดนี้ขอ10ใบ งวดนี้ขอ10ใบเด้อ นะครับคุณผู้ชม
จับภาคนู่นมาจับภาคนี่ก็เหมือนเดิม
ก็ขอให้ออกเด้อตาเซจะมีตาจันเด้อสิ่งที่เพิ่นขอ มาสำหรับตัวเลขเพิ่นที่เพิ่นขอ ก็ขอให้เพิ่นถือ ให้เพิ่นได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อคุณป้าเด้อขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆสาธุสาธุสาธุ 509กับ 62 509กับ 62 ครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับคุณป้านะครับก็ ตัวเลขเนาะก็ได้แล้วนะครับ ส่วนเลข2ตัวก็62นะครับส่วนเลข3ตัวก็509นะครับสำหรับเลข คุณป้าบ้านแกเนาะ นี่นะครับคุณผู้ชมสำหรับตัวเลขด้านในนะครับ มีนะครับคุณผู้ชมนี่คือ5 056 056นะครับเลขในศาลตะเซศาลยายมีศาลตะจันหลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้นะครับก็ถือว่าให้โชคกับ FC ให้โชคกับคุณผู้ชมเนาะถูกกันมาแล้วหลายต่อหลายท่านหลายต่อหลายงวดเป็นเศรษฐีกันมาแล้วหลายต่อหลายคนนะครับสำหรับเลขศาลตะเซศาลยายมีศาลตะจันหลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคนะครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ